ลูกสาวชาวนาห่างบ้านมาไกลแดนนา ดอน ถิ่นคนปันบอนจากบ่อนนอน
ในขณะที่หลายคนกำลังหลับสบาย ในวันหยุดพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่นะครับมีเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ กำลังลุกขึ้นมาแต่งหน้าทาปาก เตรียมตัว เพื่อไปเฮ็ดงานนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้คือ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งสุผู้สุคนนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้การตอบรับในช่องของคนมักหมอลำนะครับ บ่ว่าสิเป็นทาง Facebook หรือ YouTube เนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามเพื่อให้กำลังใจแอดมินนะครับพี่น้องครับ มีหยังมาเล่ามาเว้าสู่กันฟังเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ ตามที่หลายๆช่องหลายๆสื่อนะครับได้นำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ จนมาฮอดเช้านี้เนาะพี่น้องผมขออนุญาตทางพ่อเอกนะครับขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศก่อนอุ๋งอิ๋งไปทำงานนะครับเช้านี้นะครับงานแรกนะครับงานบุญพี่น้องครับ อีหลาอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจและชาวคณะทีมงานว่าจะเป็นเสี่ยนนท์ แม่บีหรือนะครับคุณครูหมอนอิงพี่น้องพากันไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมื้อนี้นะครับเอาบุญเอาทานมาฝากพี่ฝากน้อง ฝากพ่อๆแม่ๆ FC สุผู้สุคนนะครับพี่น้อง ตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาแต่ต้นเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กน้อยนะครับที่มุ่งตามฝัน หัดร้องหัดรำพรสวรรค์มี พรแสวงมานะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับที่เราเห็นอุ๋งอิ๋งตื่นแต่เช้าเพื่อไปเฮ็ดบุญดังแล้วพี่น้องครับอุ๋งอิ๋งเพิ่นดังมีชื่อเสียงแล้วนะครับ ผู้นั้นก็อยากจ้างผู้นี้ก็อยากจ้างแต่งานบุญก็บ่ขาดพี่น้องครับ เดือนนี้ มีแต่งานบุญพี่น้องครับ เช้านี้ไปงานวางศิลาฤกษ์นะครับ อยู่ร้อยเอ็ด บางคนนะครับมื้อนี้คือวันหยุดนะครับเด็กน้อยวัยรุ่น เป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สินอนตื่นสายแหน่จักหน่อยพักผ่อนนะครับ วัยทำงานก็ตื่นสายแหน่จักหน่อยนะครับวันหยุดนานๆได้หยุดทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่งได้หยุดครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่อุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง เมื่อคืนขึ้นเวทีลงมาก็เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ กว่าสิถึงบ้านกว่าสิได้พักนะครับ ก็ตีสองตีสามนะครับ ตีสี่ตีห้าก็ต้องตื่นมาแต่งหน้านะครับอาบน้ำแต่งตัว เตรียมไปงานต่อ เด็กน้อยอายุ 17-18 ปีแต่ความรับผิดชอบเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยภาระนะครับ ด้วยหน้าที่ ต้องดูแลทุกคนในครอบครัวก็ว่าได้นะครับ อุ๋งอิ๋งคือเสาหลักของบ้านนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับ ที่เราได้เห็นอุ๋งอิ๋งตื่นแต่เช้านะครับ ไปเฮ็ดงานแต่เช้า มื้อนี้มีสองงาน งานเช้า แล้วก็กลับมาพักผ่อน ก็นอนบ่ค่อยได้เต็มที่ เพราะนอนกลางเว็นแม่นบ่พี่น้อง ตอนแลงก็ต้องไปเฮ็ดงานอีกนะครับ เดือนนี้นะครับพี่น้องครับ งานบุญหลายนะครับ วันที่ 18 นี่ก็มีงานบุญอีกนะครับ ร่วมบุญสร้างศาลาครับ กับหลวงปู่สุข วันที่ 20 ก็บุญอีกพี่น้องครับ คอนเสิร์ตช่วยผู้ประสบภัยจากอัคคีภัยเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่หนุ่มโจเพิ่นได้แจ้งทางเฟซบุ๊กนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พี่น้อง FC ของเฮาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันนะครับ เกิดชาติหน้าฉันใดนะครับ สิได้มาอยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับ เฮ็ดบุญชาตินี้นะครับ เอาไปใช้ชาติหน้าพี่น้องครับ ชาติหน้ามันมีจริงนะครับ เห็นบ่อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกมื้อนี้นะครับ หลายคนพูดเสมอว่าอีหล่าเฮ็ดบุญด้วยอีหยัง อีหล่าเฮ็ดบุญไว้หลาย ชาตินี้เกิดมามีบุญแท้ เห็นบ่พี่น้องครับ เพราะหยัง เพราะบุญกุศลที่เพิ่นได้เฮ็ดไว้แต่ชาติที่แล้วนะครับ ชาตินี้มาเพิ่นก็ยังมาเฮ็ดต่ออีกพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันใดมันดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเป็นตัวอย่าง เอาไปเฮ็ดตาม เอาไปเฮ็ดนำพี่น้องครับ หลายผู้หลายคนนะครับ เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเฮ็ดบุญนะครับ ก็อยากได้เลขได้เบอร์นะครับ แล้วแต่บุญวาสนาไผแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันมีบางช่วงบางตอนก็สิมีตัวเลข มีหยังให้เบิ่งนั่นล่ะ แต่ผมบ่ขอไปก้าวล่วงไปตรงนั้นแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่บุญวาสนาไผนะครับผม ติดตามเบิ่งในไลฟ์สดหรือในไสก็ว่ากันไปนะครับ ในส่วนนั้น แต่ส่วนที่เรามาพูดถึงคือ มาพูดถึงในส่วนของอีหล่าดีกว่านะครับ ความรับผิดชอบของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ อายุ 17 ปี ย่างเข้า 18 ปีนี้นะครับ แต่มีความรับผิดชอบเกินอายุเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็ตื้นตันใจแทนพ่อแทนแม่นะครับ ภูมิใจนำเพิ่นนะครับ ระยะเวลาปีกว่าๆ มีบ้านหลังใหญ่ มีรถคันงามนะครับ พากันสั่งสมบุญอยู่บ่หยุดบ่หย่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวเพิ่นเป็นจั่งซี้นะครับ ต้องบอกว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพิ่นนำนะครับ พี่น้องครับ อบรมสั่งสอนมาดีนะครับ บ่ว่าสิเป็นพ่อเอกหรือแม่หน่อย เฮาสิเห็นอยู่เป็นประจำนะครับ มื้อใดเพิ่นว่างเพิ่นก็สิพากันไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านหนองคูแม่นบ่พี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็เอาของไปถวาย ซื้อเต็นท์ซื้อหยังไปถวายวัดอยู่ประจำ หรือแม้แต่กระทั่งไปถวายเพล ถ้าเพิ่นเล่นไกลบ้าน มื้อใดว่างเนาะพี่น้อง เราเห็นภาพบรรยากาศการสั่งสมบุญแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับ รวมถึงการให้ทานนะครับ บ่ว่าสิเป็นให้ทานคนผู้ยากไร้นะครับ หรือนะครับให้ทานกับสัตว์นะครับพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งสิเฮ็ดบุญแบบนี้อยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นอยากให้นะครับ อยากให้เอาเป็นแบบอย่าง อยากให้เบิ่งว่าการที่เฮาเฮ็ดด้วยใจนี่มันเป็นจั่งใดนะครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ผมบ่มีหยังสิเว้าหลายไปกว่านี้แล้วล่ะพี่น้องครับ ตื้นตันใจนำนะครับ อิ่มบุญไปกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แอดมินขออนุโมทนาบุญกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งในครั้งนี้นะครับ ขออนุโมทนาบุญกับพ่อโจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บุญกุศลที่พากันสร้างพากันเฮ็ดในครั้งนี้นะครับ ขอให้นะครับ กิจการรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ ทุกคนร่ำๆรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะพี่น้องเนาะ รวมถึง FC ของคนมักหมอลำนำนะครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ มีเงินใช้บ่ขาดมือครับพี่น้อง เฮงๆ ครับผม
เกิบคือใส่เกิบอันนั้นบัดนี้
ไปใส่นี่ ไปนี่บ่เห็นบ่ อาบยังนะ
เจอรถอยู่ไส
โอ้ย เขาลงบ่ได้นอนกัน
จอเขียนคิ้วหลุดมือ
กิน ห้องต้อง
เอาไปแม่
ถือไปนั่ง
เอาไปมันจะอยาก ผัดอยากก็สิหาซื้อบ่ได้
ไปขึ้นรถ
ไป
เอาไปยังบ่ไป
ไปนอนอยู่ในนั้นแหละ
นอนได้นอนจังหน่อย
ไป
ค่อยไปค่อยมา
นี่คนอยาก